ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ ผมโอมนะครับจากช่อง Giant Trader นะครับเอ่อก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้ก็จะเป็นมาแบ่งปันสาระความรู้ทั่วๆไปนะครับของ IQ option นะครับผมเป็นหน้า Terminal ของ IQ option นะครับเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ทำการใช้มาก็ประมาณ เกือบเกือบ สามสี่เดือนนะครับผมได้ทำการใช้เครื่องมือตัวนี้มานะครับ ผมก็ได้เห็นแล้วว่ามันมีประสิทธิภาพมากนะครับสำหรับผมนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยลองใช้แล้วก็ยังไม่รู้นะครับ ผมก็ อยากจะให้ลองเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับเพื่อนๆหรือว่า คนไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าสำหรับเพื่อนๆคนที่ว่า ต้องการแบบไม่อยากจะพลาดในจุดเข้าออเดอร์ ในจุดที่เราสามารถตั้งตั้ง ตั้ง ตั้งเส้นแนวรับแนวต้านไว้อะไรประมาณนั้นนะครับ ตั้งเส้นไว้ว่าเออเดี๋ยว ออเดอร์ไอราคาไปถึงจุดนี้นะ เราจะไปเข้าออเดอร์ตรงนี้นะ ประมาณนั้นนะครับ มันเป็นเครื่องมือที่ชื่อว่าตัว แจ้งเตือนแจ้งเตือนแจ้งเตือนสร้างการแจ้งเตือนนะครับ สร้างการแจ้งเตือนสำหรับ จุดเข้าออเดอร์นะครับ จุดราคาเส้นราคานะครับ เครื่องมือตัวนี้ก็ เครื่องมือตัวนี้ก็จะเป็นรูประฆังนะครับ ระฆังตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปเมื่อดูนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวผมไปชี้ดูอีกทีนะครับ เครื่องมือเป็นรูประฆังตัวนี้นะครับ โอเค ตัวที่ผมวงสีแดงๆไว้นี่นะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ เพื่อนๆมือใหม่ท่านใดอาจจะยังไม่เคยเห็นหรือไม่เคยใช้หรือว่าอยากจะลองไปใช้ดูนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ผมวงไว้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปดูนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ จะเห็นได้ว่า เขาก็จะขึ้นมาเป็นหน้า หน้ากรอบกรอบ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ จะเห็นว่ามีของคู่เงินนะครับ คู่เงินที่เราเทรดอยู่นะครับ อี เอ็น นะครับ ตัวนี้เป็นคู่เงินแล้วก็จะมีข้างล่างเป็นจุดราคานะครับ ที่เมื่อเมื่อเมื่อเส้น เส้นออเดอร์ไปถึงนะครับ เส้นราคาไปถึงจุดจุดนี้มันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาให้เรานะครับ ไม่ว่าจะเราไม่ว่าเราจะอยู่ในหน้าของคู่เงินไหนนะครับ อ่ามันก็จะเด้งขึ้นมาตรงมุมซ้ายล่างนะครับ และเราจะเห็นว่าตัวนั้นอาจจะถึงจุดจุดของที่เรารอออเดอร์ไว้แล้ว แล้วเราก็กดกดเข้าไปตรงนั้นนะครับ อ่าตัวนี้ สมมุติว่า ตรงนี้นะครับจะเป็นการแจ้งเราสามารถใส่ราคาไปได้นะครับ ตรงนี้ใส่ราคาที่เราจำกัดเข้าไปได้เลยนะครับ อ่าใส่ราคาไปแล้ว แล้วเราก็มากดไอตัวคำว่าหนึ่งครั้ง หรือเราจะทุกครั้งก็ได้นะครับ ถ้าทุกครั้งนี่อาจจะ มันหลายเรื่องนะครับ <laughs> ใส่ไปหนึ่งครั้งดีกว่านะครับ ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปตั้งเอาใหม่อีกทีนะครับ ถ้าเราจะ โอเคครับผม จากตรงนี้นะครับ ลงมาข้างล่างใส่หนึ่งครั้ง ลงมาข้างล่าง อีกทีหนึ่งแล้วเราก็มากดคำว่าเรียบร้อยนะครับปุ๊บเข้าไปเขาจะแจ้งเตือนให้เราตรงนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวพอเส้นออเดอร์เส้นนี้ขึ้นไปถึงตรงนี้เขาก็จะ เด้งขึ้นมา เสียงติ้งข้างล่างเนี่ยครับ ตรงซ้ายด้านข้างข้างล่างล่างซ้ายเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะเด้งขึ้นมา พอเด้งขึ้นมาเพื่อนๆก็ไปกดตรงเอาเมาส์เข้าไปชี้ตรงตรงคู่เงินนั้นแล้วก็กดเข้าไป แล้วเขาก็จะเด้งไปตามที่ตามที่คู่เงินเนี่ยขึ้นมาเลยนะครับ โอเคนะครับ ทางนี้เป็นทางหนึ่งที่ว่าทางตรงนะครับสำหรับการตั้งค่าสำหรับการตั้งการใช้ แต่จะมีอีกทางหนึ่งคือ อ่าทางลัดนะครับ มันก็ไม่ลัดเท่าไหร่หรอกครับ มันก็โอเคนะครับ มันก็เหมือนกันคนก็ใช้กัน ส่วนมากเพื่อนๆมือใหม่ ๆ มือเก่าๆเขาก็จะใช้แบบนี้มากกว่านะครับ จะเอาเอาเมาส์สมมุติเราจะตั้งตรงปลายเส้นนี้ใช่ไหมครับ ตั้งราคาตั้งแจ้งเตือน เราเอาเมาส์ไปจี้แล้วเราก็เอาเอาเมาส์มาตั้งตรงรูประฆังตรงข้างขวามือตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดกดเข้าไปนะครับ เขาก็จะตั้งให้เรานะครับ ง่ายนะครับไม่ยาก โอเค แต่ถ้าเราเราจะลบสมมุติเราอยากจะลบนะครับ เราอยากจะลบเราก็ มามาเอาเมาส์มาตั้งตรงรูประฆังแล้วเราก็เหยียบไปทางขวาตรงราคา เขาก็จะขึ้นเป็นรูปเครื่องมือมาให้เรานะครับ แล้วก็เป็นกากบาทนี้คือลบนะครับ ลบออกเลยนะครับ ไม่มีนะครับกากบาท แต่ว่าเครื่องฟันเฟืองตัวนี้ ฟันเฟืองตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าในอันเดิมครับ ที่เราเข้าไปตอนแรกนะครับ มันก็เหมือนกันนะครับ มีอยู่แค่นี้นะครับการโอเค มันไม่ยากนะครับ เครื่องมือตัวนี้ใช้ไม่ยากเลย เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ การการการเซตการตั้งของมันแล้วผมว่าผม ทุกๆวันผมใช้ผมทำงานมันใช้มันทำงานแบบไหนอย่างไรนะครับ โอเคนะครับ อ่าก็
สวัสดีครับผมมาพบกันอีกช่วงหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมครับผมก็ช่วงนี้จะเป็น ช่วงที่สองนะครับ จากเมื่อสักครู่ผมได้แนะนำไอตัวเครื่องมือไปนะครับ เครื่องมือการแจ้งเตือนนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมในหน้าจอ Terminal ของ iqoption นะครับผม ทีนี้ก็ มาถึงเรื่องของการใช้งานนะครับผม เรื่องของการใช้งานในส่วนของ อตัวการแจ้งเตือนตัวนี้นะครับ นี่ผมได้พาเพื่อนๆมาหน้า ของ IQ option นะครับ Terminal ก็ผมก็ได้ทำการเลือกคู่เงินไว้แล้วนะครับจำนวนห้าคู่นะครับ ผมเลือกไว้แล้วนะครับจาก เทคระบบของผมนะครับที่ว่าผมต้องการจะเทรดในระบบไหนระบบไหนระบบแบบใดของผม ผมก็จะเลือก คู่เงินตามนั้นเลยนะครับ อตอนนี้ผมได้ทำการตั้งนะครับตั้งเป็น เป็นแนวรับแนวต้านของคู่เงินแรกแล้วนะครับผมได้เริ่มทำการตั้ง จุดที่สูงที่สุดนะครับตอนนี้แล้วก็ผมได้ทำการตั้งเป็นตัวแจ้งเตือนไว้นะครับ มาประมาณใกล้ใกล้กับตัวแนวที่ราคาจะขึ้นไปนะครับประมาณ นิดหน่อยนะครับเราแล้วแต่ที่เราจะตั้งไว้เลยนะครับว่าอยู่ประมาณไหนนะครับ ผมก็จะดูตั้งไว้ทุกคู่เงินเลยนะครับ ในในในจุดของราคาที่ สูงที่สุดหรือว่าต่ำที่สุดณตอนนั้นนะครับ ดูต้องเราเราต้องดูด้วยนะครับว่า ราคาได้ขึ้นไปใกล้ประมาณประมาณไหนแล้วนะครับ เราได้ใกล้ถึงประมาณไหนแล้วนะครับแล้วแล้ว แล้วเราจะมาตั้งกันตรงจุดไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยว ตัวนี้เป็นคู่เงินคู่เงินที่สองนะครับที่ผมกำลังจะตั้งตั้งเป็นแนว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  แนวรับไอแนวต้านนะครับตรงนี้ผิดครับ โอเคนะครับมาดูกันเลยนะครับ จะตั้งในจุดที่สูงที่สุดแล้วผมก็ได้ทำการ ตั้งเป็นการแจ้งเตือนไว้นะครับ ในในในคลิปวิดีโอการการแนะนำเครื่องมือตัวนี้ผมได้ทำการเข้าออเดอร์ไว้หนึ่งออเดอร์ด้วยนะครับพอดีบังเอิญ ในช่วงที่ผมได้ ตั้งไว้นะครับมันก็เป็นช่วงเดียวกับที่ผมเทรดนั่นแหละครับผมเทรดของวันนี้ของวันวันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเป็นวันสิ้นปีพอดีนะครับวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบนะครับ อีกปีหนึ่งก็ <laughs> จะผ่านไปแล้วนะครับ ไวมากเลยนะครับปีปีหนึ่งนะครับ อ ตอนนี้ผมได้ตั้งเป็นแนวแนวแนวต้านไว้ข้างบนนะครับ ตั้งเป็นลาย แนวต้านไว้นะครับ แล้วผมจะทำการ วาง วางวางวางจุด จุดแจ้งเตือนไว้นะครับ ทั้งหมดห้าคู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับตรงนี้ว่าที่เหลือ อ จะเป็นตัวการวางแนวการตีเส้นแนวรับแนวต้านเดี๋ยว ผมผมผมก็ยอมรับว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยชำนาญอะไรมากมายนะครับก็ตีเส้นตามที่ตัวเองได้มีความรู้อยู่นะครับ ว่าประมาณไหนประมาณไหนเดี๋ยวถ้าผม พอจะมีความรู้ มากขึ้นสักหน่อยเดี๋ยวผมจะมาทำการแนะนำให้เพื่อนๆได้ได้เข้าใจไอ้จุดตรงนี้มันมากขึ้นนะครับผม โอเค มาดูอีกคู่หนึ่งครับ เมื่อกี้คู่เมื่อกี้ผมก็ได้ทำการตั้งเป็นเส้นแจ้งเตือนไว้แล้วนะครับ โอเคมาดูคู่คู่ อี เอ็น อีกคู่หนึ่งนะครับ คู่นี้จะเป็นการตั้งที่แนวรับนะครับ คู่นี้จะเป็นเทรนขาลงนะครับแนวรับที่ต่ำที่สุดนะครับ ผมก็ได้ได้ได้เช็คได้ดูมาแล้วนะครับว่ามีแนวแนวแนวรับที่ต่ำที่สุดอยู่นะครับ สักประมาณย้อนไปในเวลา หนึ่งหนึ่งวันนะครับหนึ่งวันประมาณหนึ่งวันนะครับของผมของผมอยู่ประมาณนั้นนะครับสำหรับของเพื่อนๆผมก็ไม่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 แน่ใจนะครับไม่ทราบไอ้ตรงนี้ว่าอะไรยังไงเพราะในคลิปวิดีโอนี้ผมได้มาทำการแนะนำเป็นตัวเครื่องมือแจ้งเตือนเฉยๆนะครับให้เพื่อนๆได้รู้ได้เข้าใจไอ้ตัวเครื่องมือตัวนี้นะครับว่าสำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่ามือเก่าก็ได้นะครับท่านใดที่ยังไม่เคยรู้หรือว่ายังไม่เคยใช้ตัวนี้นะครับ สำหรับผมนะครับผมเป็นคนที่ ชอบกังวลเรื่องการ การ ไม่ทันของการเข้าออเดอร์นะครับ ถ้าสมมุติเราคิดว่าเราเราเรา เปิดมาเจอ คู่เงินหลายๆคู่เงินอะไรประมาณนี้ครับแล้วเราก็มานั่งดูทีละคู่เงินทีละคู่เงินแล้วเราก็มาตั้งทีละคู่เงิน เราอาจจะพลาดในจุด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 ใดจุดหนึ่งที่เราคิดว่ามันมันเป็นจุดที่เข้าออเดอร์ที่โอเค แล้วแล้วทำให้เรารู้สึกว่า หัวเราจะร้อนไปเลยอะครับช่วงนั้น ผมจะเป็นคนประมาณนั้นนะครับช่วงแรกๆแล้วผมก็ได้ มาเจอกับประสบการณ์ตัวเองแล้วก็ได้มารู้ว่าเออเราต้อง ต้องปรับปรุงตรงนี้นะต้องมาเอาไอ้ตัวเครื่องมือตัวนี้มาช่วยสักหน่อยนะ มาเพื่อมาประมาณ ให้เราได้ได้ทันในจุดที่ว่าเราได้ตั้งเป็นเป็น เป็นแนวไว้อะครับว่าเขาลงมาถึงนะเขาได้แจ้งเตือนเราแล้วนะเออเราจะไปดูสักหน่อยเผื่อเป็นการที่เออรอจังหวะเข้าออเดอร์ที่สำคัญสำคัญนะครับ อ่าเพื่อนท่านใดที่ อ่ามีอาการคล้ายๆผมนะครับ <laughs> ที่ว่าพอเรารู้สึกว่าไม่ทันแล้วแล้วเราก็มาหัวร้อนแล้วออเดอร์ต่อไปทีนี้จะทำให้เราเสียอารมณ์นะครับ รู้สึกว่า มัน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 ไม่ใช่ครับมันมันจะทำให้เราติดเป็นนิสัยไปเลยนะครับผมก็ได้ปรับปรุงตรงนั้นไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนานแล้วตรงนี้เพื่อนๆเห็นได้ว่ามันเด้งขึ้นมาแล้วนะครับผมได้กดไปในช่วงที่ ถึงพอดีนะครับเข้าไปเห็นว่า เส้นราคามาถึง แนวพอดีนะครับผม เดี๋ยวผม รู้สึกว่าผมจะทำการเข้าออเดอร์ตรงนี้หนึ่งออเดอร์นะครับ เพื่อนๆก็มาดูกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็น แบบไหนนะครับลักษณะไหนนะครับ ในแนวที่เราคิดว่ามันสำคัญและมันแข็งแรงสำหรับตัวเรานะครับ ลองลองลองดูนะครับออเดอร์นี้ ผมก็ จะทำให้เราเข้าออเดอร์อย่างมั่นใจด้วยนะครับ สำหรับผมผมก็คิดว่าประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆลองนำไปใช้ดูนะครับตัวนี้ อันนี้ผมจะเป็นผมจะกดกดกดออเดอร์ รูปแบบขาลงนะครับผมจะกด กดสวน สวนเทรนลงมานะครับเทรนเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเทรนใหญ่แต่พอดีราคาไปชนแนวแนวต้านข้างบนนะครับผมเลยคิดว่าเป็นแนวต้านที่แข็งแรงสักนิดนึงนะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่าก็มาลุ้นกันนะครับโอเคไม่น่าจะไม่น่าจะมีปัญหานะครับออเดอร์นี้โอเคครับผม ก็ โอเคนะครับก็เรียบร้อยไปนะครับอ่าหนึ่งออเดอร์นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูอ่า ตัวคู่เงินต่อไปที่ผมได้ทำการตีเส้นนะครับ ผมได้ทำการตีเส้นมาทั้งหมดสี่ สี่คู่เงินแล้วนะครับตีเส้นแล้วก็ตีตัวแจ้งเตือนไว้นะครับ แล้วก็อีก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 คู่หนึ่งยังแต่ผมได้เลือกกราฟไว้แล้วเป็น จี ยู นะครับ แต่ตรงนี้ผมจะได้ผมจะทำการตีเส้นข้างบนนะครับ น่าจะลบลบ ลบทั้งหมดออกก่อนนะครับผมว่า <laughs> จะเคลียร์ส่วนมากอ่าจะทำให้กราฟมันให้มันเคลียร์ก่อนนะครับ เคลียร์เส้นเคลียร์อะไรก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาตีเอาใหม่ทั้งหมดนะครับ โอเค ก็เพื่อนๆท่านใดที่ มีความคิดเห็นที่ <laughs> แตกต่างกว่านี้หรือยังไงก็บอกกันได้นะครับผมคอมเมนต์เข้ามา พูดคุยกันได้นะครับผมก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะครับผมก็อยากจะให้เพื่อนๆช่วยแนะนำบางคนความรู้อาจจะเยอะกว่าผมนะครับผมก็ความรู้อาจจะมีนิดหน่อยนะครับไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็เออเอาประสบการณ์ที่ตัวเองได้เจอได้พบมามาบอกนะครับบอกมากล่าวถือว่าเป็นการแบ่งปันก็แล้วกันนะครับอย่าคิดว่าเป็นการสอนหรือการอะไรเลยนะครับผมไม่ได้ไม่ไม่กล้าที่จะสอนใครหรอกครับแต่เป็นการแบ่งปันมากกว่านะครับสิ่งไหนที่พบเจอมาในการเทรดการอะไรเป็นประสบการณ์นะครับแต่ ผมจะทำออกมาเป็นคลิปใน YouTube นะครับผมช่องของผม Giant Trader นะครับผมก็ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อ่าผมก็จะให้เป็นกำลังใจให้ผมช่วยได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาดีๆมาให้เพื่อนๆนะครับ อ่า มี มีหลายอีกหลายคลิปใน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 ช่องนะครับ แต่ช่วงนี้มันก็ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ผมก็เพิ่งเพิ่งได้มาเริ่มทำห่างหายไปหลายหลายเดือนสองเดือนเหมือนกันนะครับ ก็พอดีมันต้องฝึกซุ่มฝึกซ้อมนิดหน่อยนะครับ เรื่องของ <laughs> การเทรดมันก็ค่อนข้างจะต้องการความ มีสมาธินิดนึงนะครับ ผมจริงจังมากนิดนึงนะครับ ผมก็ตั้งใจไว้แล้วครับ คนที่คนที่จะเอาจะตั้งใจมันก็ต้องตั้งใจอะครับ อ่า ต้องสู้ครับผม <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างเราทำได้ถ้าเราสู้กับมันนะครับ เราอย่าไปย่อท้อท้อได้ครับ แต่อย่าถอยนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่ว่าเป็นกำลังใจให้ในช่องผมนะครับ ที่กดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์กดติดตามมานะครับ แล้วผมจะมีคลิปวิดีโอ แนะนำ วิธีหรือว่าเทคนิคอะไร อะไรสิ่งอะไรอย่างที่ผมได้เจอมานะครับ กับตัวเองที่ในในการเทรดของตัวเองประสบการณ์อะไรมาเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ได้ชมกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากครับผมคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามนะครับ